ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูไผ่นะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้สั่งงานนักเรียนไปทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ตามสไลด์นี้ที่คุณครูส่งไปให้นะคะ งานชิ้นแรก คุณครูก็จะบอกว่าให้นักเรียนจัดมุมสำหรับการเรียนออนไลน์ แล้วถ่ายรูปขณะทำความสะอาดมาส่งคุณครู วันนี้นักเรียนก็ทำการจัดมุมที่บ้านเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูประหว่างการทำความสะอาด ว่านักเรียนมีการทำความสะอาดอย่างไร มีการจัดมุมยังไง แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์นะคะ คุณครูรอดูอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ งานชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2นี่ไม่ต้องส่งนะคะ คุณครูแค่อยากให้พวกเราเนี่ยทดลองเล่นดู อันนี้ก็คือคุณครูจะให้ทดลองเข้าไปศึกษาบทเรียนออนไลน์ ตามชั้นเรียนของตนเอง โดยการสแกน QR code นะคะ คุณครูแค่อยากให้ลองเล่นดูเฉยๆนะคะ คุณครูก็จะให้พวกเราเนี่ยสแกน QR code อันนี้เลยค่ะ สแกน QR code เสร็จ ก็จะออกมาที่หน้านี้นะคะ อันนี้คือหน้าทั้งหมดนะคะพอสแกนเสร็จก็มันจะออกหน้านี้นะคะ อันนี้คือห้องเรียนออนไลน์ของคุณครู ต่อไปเราจะได้ใช้กันนะคะต่อมาค่ะ พอเข้าไปแล้วนะคะ ให้พวกเราไปที่ห้องเรียนครูไผ่นะคะ คลิกเข้าไปค่ะก็จะขึ้นห้องต่างๆที่คุณครูไผ่สอนเลย ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยค่ะ เราอยู่ชั้นไหนเราก็คลิกป.นั้นไปเลย สมมุติคุณครูเป็นนักเรียนชั้นป.1 นะคะก็กดไปเลยค่ะชั้นป.1 ก็เข้าสู่ชั้นป.1 ชั้นป.1 ก็จะมีทั้งหมด 3 หน่วยการเรียนรู้ในภาคเรียนนี้นะคะเราสนใจอันไหนเราก็ลองเล่นลองเปิดดูเลยค่ะคุณครูลองเปิดอันแรกนะคะก็จะเป็นวิดีโอที่คุณครูอัปโหลดไว้นะคะ เพื่อให้ความรู้แก่พวกเราลองดูเพลินๆระหว่างอยู่บ้านนะคะ รอเปิดเรียนรอเจอคุณครูก็เปิดอันนี้ดูของคุณครูไปก่อน
Sunshine, Pops and rainbows, everything that's wonderful is how I feel when we're together. Brighter than a lucky penny when you're near, the rain clouds disappear, dear. And I feel so fine
ก็จะเป็นเพลงเพราะๆ
just to know that you are mine.
นะคะคุณครูก็จะ ใส่เพลงไปให้นะคะ
My life is sunshine, lollipops, and rainbows. That's how this refrain goes.
ก็นั่งดู เรื่อยๆนะคะ นักเรียนลองเล่นดูนะคะ
So come on, join in.
กดไปได้ทุกอลองเล่นดูได้หมดเลยค่ะ
Everybody, sunshine, lollipops, and
โอเคนะ คะสำหรับของคุณครูก็มีเพียงแค่นี้นะคะ
rainbows. Everything that's wonderful.
ขอบคุณมากค่ะ